สวัสดีค่ะหนึ่งค่ะ กับ Healing Time by Me นะคะ กลับมาเจอกันอีกครั้งกับการทำ PickAcard ค่ะ หัวข้อในวันนี้ของเราที่หนึ่งเลือกมาก็คือภาพรวม การงานในเดือนนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าไพ่มีคำแนะนำอะไรให้เราได้รู้บ้างว่าการงานเดือนนี้เราจะมี อะไรเข้ามา มีอุปสรรคหรือว่ามีโชคทางด้านการงานอะไรที่จะคอย support เราบ้างเนาะมาลองดูกัน ก็เหมือนเดิมนะคะหนึ่งมีไพ่เลือกทั้งหมด3ใบค่ะ ก็จะมีน้องแมวเหมียวโลกินะคะ อันนี้พี่ทอค่ะ แล้วก็น้องกีกินะคะ ก็ลองเลือกไพ่ที่ชอบหรือว่าอาจจะเลือกจากตัวที่หนึ่งวางก็ได้นะคะ เนี่ยสัญลักษณ์ของน้องๆทั้ง3อะค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูคำทำนายของแต่ละใบกันดีกว่าเนาะสำหรับคนที่เลือกไพ่ใบที่1นะคะ หรือว่าน้องแมวกินะคะ เป็นไพ่ Nine of Crystal นะคะหนึ่งมองว่าช่วงเดือนนี้ค่ะ ตัวคุณจะมีโอกาสทางการงานเข้ามา บางคนจะได้รับข่าวดี หรือว่างานที่เราทำไปอะค่ะ มันได้รับผลตอบรับที่มันดีเกินกว่าที่เราคาดหวังไว้ บางคนก็อาจจะมีการได้ตำแหน่งได้ทำงานที่เราชอบรู้สึกเป็นอิสระ ในการงานที่เราทำมากขึ้นนะคะ ส่วนปัญหาต่างๆที่เราเหมือนกับที่ผ่านมาที่เราต้องเจอหรือว่าต้องแก้ไขอะค่ะ มันจะมีความลงตัวมากขึ้น ต่อมาคนที่เลือกใบที่2นะคะ ก็คือ พี่ทอนะคะ เป็นไพ่ Child of Wands ค่ะหนึ่งมองว่ามันเป็นช่วงที่ เราอะค่ะจะมีไอเดียมีความคิดสร้างสรรค์ที่ดีเกิดขึ้นที่มันจะทำให้ตัวเราอะค่ะได้เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ ซึ่งไอสิ่งใหม่ๆเนี้ยอาจจะเป็นงานใหม่หรือว่าเป็นการเรียนรู้เรื่องใหม่ๆอ่ะเข้ามาก็ได้ค่ะ ที่มันทำให้มีประโยชน์หรือว่าเอื้อประโยชน์ในเรื่องการงานกับเรา บางคนอาจจะมีการรับช่วงงานต่อจากคนอื่นนะคะ แล้วก็มีคนให้การยอมรับในงานของเรามากขึ้น มีโอกาสได้พบช่องทางใหม่ๆในเรื่องการงานเข้ามาด้วยค่ะ ต่อมาคนที่เลือกใบที่3นะคะ Mother Goose ค่ะ การงานของคนกองนี้นะคะ พวกโปรเจกต์ต่างๆ การงานที่เราทำอะค่ะ จะมีความสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี มีผู้ใหญ่ที่เป็นเพศหญิงอะค่ะ คอยให้การ support ช่วยเหลือตัวเรา แล้วก็การงานเราที่ทำอยู่เนี่ย มันจะมีความมั่นคงก้าวหน้า ได้รับการโปรโมท ได้รับการเลื่อนขั้น เป็นช่วงที่เราสามารถ manage จัดการแผนงานได้อย่างที่ใจเราต้องการเลยล่ะค่ะ ทุกอย่างราบรื่นค่ะ โอ้ รู้สึกเดือนนี้ทั้ง3กองหนึ่งว่ามันค่อนข้างโอเคเลยนะ ไม่มีอะไรที่น่าเป็นห่วงเลย ไม่ว่ายังไงก็แล้วแต่ขอให้ทุกคน ประสบความสำเร็จในเรื่องการงานไม่มีอุปสรรคอะไรเข้ามานะคะ ขอบคุณมากค่ะที่มาฟังกันไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ